ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพานกเหมือนเดิมนะมาพามาดูทุเรียนครับผม
ทำไมของพี่ราคาสูงของต้องลองกินก่อนนะคะ
นี่นะครับ ทุเรียน ที่ผมเคยมาถ่ายบ่อยๆนะครับเส้นนี้ครับจะเป็นเส้นพานนกตัดใหม่นะครับ จะมีร้านทุเรียนหลายร้านครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็เชิญแวะได้นะครับ
ลูกค้าโดนเยอะแม่โดนเยอะ
นี่ครับ
อ๋อ
เอา
กินนิ่มเหรอ
เอาเหรอ
ฮะ พี่พอเอาลูกนี้แหละ
เอาลูกนี้เนาะ
ครับผม
แป๊บนึงพี่นั่งก่อน
ขอถ่ายหน่อยนะครับ ถ่ายลง YouTube
โอเคจ้า พี่ไปโปรโมทหนูด้วยเลย ลงยูทูบ
ครับเป็นนี้ ทุเรียนหมอนทองนะครับร้านนี้ก็มีก้านยาวนะ
น้องอายน้องอายมาหน่อยเลยน้องอาย
จะเป็นก้านยาวนะครับฝั่งนี้ก็มี
เขาลง YouTube นี่หมอนเหลือเรา
แก
หมอนค่ะ
นี่นะครับเนี่ย
โลเท่าไหร่คะหมอน
ให้ผมขอ
หมอน180จ้ะคั้นเนื้อพิเศษเลย ยังสวยอยู่นะของเราไม่ได้ทำน้ำยาจ้ะ
นี่นะครับหมอนทองอันนี้โล180คัดเกรดนะครับมาจากระยอง
จ้ะ ไม่ได้ทำน้ำยาเลยนะสวย
เส้นนี้ผมก็มาประจำครับ ทุกอาทิตย์
จ้า
<laughs> เดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้ครับ
จ้ะ
หรือไอ้นี่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
แม่ ต้องมาแต่หัวเขี้ยว แม่ไปตามต่อทำไม
นี่ใส่ไหมพี่
ใส่เนื้อไหม ไม่ต้องอยากรู้ได้ไหมแม่
ไม่อันนี้ใส่ถุงให้ต่างหากให้ผมก็ได้ครับ
รถจะเฉียวเรา พี่ถ่ายหน้านี่ด้วยร้านเหรอ
ลูกค้าก็เยอะเหมือนกันนะฮะ มาทุกวันป่ะครับเนี่ย
มาทุกวันค่ะ นอกจากทุเรียนหมดแล้วก็ไปสวน
ครับแล้วทุเรียนเนี่ย มีทุเรียนอะไรมั่งที่ร้าน
อันนี้มีตอนนี้มีหมอนทองมีก้านยาวมีชะนีแล้วก็นกกระจิบจ้ะ
ก้านยาวเท่าไหร่ครับ
ก้านยาว300ค่ะ
ก้านยาว300นกกระจิบ
จ้า นกกระจิบ180
เอ๊ะทุเรียนระยองเนี่ยเริ่มออกเดือนไหนครับ
เริ่มออกเดือน
ต้นเดือน
ต้นเดือนเมษา
ต้นเมษา
แก่จัดใช่
ต้นเดือนเมษา
เริ่มแก่
เริ่ม
ไอ้ปกติ
ปกติมันจะไล่มาจากจันทร์
ผมก็จะไปอยู่ไอ้สวนนู้นก็ไปสวนซุปเปอร์ทาแลนด์อ่ะ แล้วก็ไปแล้วก็สวนละไม
ตอนนี้ระยองกำลังแก่ มันเริ่มมาจากจันทร์ก่อน
ช่วงนี้มันออกเดินทางลำบากก็เลยไม่ได้ไปไหน <laughs> นี่นะครับเส้นนี้เหมือนเดิมผ่านนกตัดใหม่นะครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็นหมอนทอง อันนี้จะเป็นก้านยาวนะครับ เป็นทุเรียนคัดเกรดนะครับคัดเกรดพิเศษก็จะมีทั้งก้านยาวชะนี พวงมณีหมอนทองนกกระจิบนะครับ ราคาก็อยู่ ประมาณเท่ากับอาทิตย์ที่แล้ว ลูกค้าก็มาตลอดนะครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อันนี้มาตั้งแต่9 โมง
<laughs> ไม่ปกติผมจะมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้ของเจดาวใส่เจดาวไม่มา
เจ๊ดาวอยู่ฝั่งนู้นจ้ะน้องกันพี่น้องกันวันนี้ไปสวน
ร้าน
อ๋อ
เจ๊ดาวไปสวนร้าน
เดียวกัน
เอ๊ะ
เดียวกัน
วันอาทิตย์ก่อนเห็นน่าจะใช่มั้งอาทิตย์ก่อนขายตรงนี้มั้งเห็นเอาขึ้นร้านตรงนี้อยู่
ใช่
ว่า
นี่แหละของหนูนี่แหละร้านเนี่ย
อืม
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยของเราถ้าเจ๊ดาวอยู่ฝั่งนู้น
อืม
ร้านเดียวกัน
เจ๊ดาวไปสวนวันนี้
ไม่เห็นแกบอกแกมาขายตรงนี้แล้วก็จะมีอีกแฟนอยู่ฝั่งนู้นก็มีอย่างเงี้ยสองฝั่งไงฮะ
ใช่ ร้านเดียวกันจ้ะ
ให้น้องอายอีกลูกนึง
อืม
ง่ายเหรอ
นึกว่ายังไม่มาไงปีที่แล้วผมก็มาอยู่มาถ่ายแกนะ
ที่มาทำให้เจ๊ดาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ่าย YouTube เจ๊ดาว
ครับ
เจ๊ดาวอยู่ฝั่งนู้น
เราย้ายไปตรงนู้น
อันนี้เจ๊จันค่ะ
อ๋อ เป็นญาติกัน
ญาติกัน
ญาติกันจ้ะ
ครับ
น้องไปสวนวันนี้
น้องอาย
โอ้ลูกนี้สวยนะลูกเนี้ย
นี่ค่ะ
พี่ได้ไหม
เนี่ยลูกนี้สวย ผมเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นี่ของพี่170 กรัม
นี่ฮะ
อืม
ปูเยอะด้วยนะลูกนี้
ทุเรียนคัดมาครับ
ของเราคัดมาเลยนะ
คัดทรงคัดเนื้อ
อืม หมดนี้ก็ไปสวนอีกใช่ไหม
ว่าไปสวนตอนนี้เจ๊ดาวอยู่ในสวนรออยู่เนี่ยโทรมา
จ้าจะไปแล้ว เจ๊ดาวไปสวน
อ๋อ
ตามแล้ว
แล้วไปรอตัดอยู่นี่
ไปจังหวัดไหนอะคะ
<laughs>
ระยองค่ะแก
ระยอง
โทรมาตามแล้วเนี่ยเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เนี่ยจะตามไปเนี่ย
อืม
เพราะไปสั่งเขาไว้2 ตัน ขนมาไม่
อ๋อ
เขาตัดให้อยู่นี่
หมด
ครับ
ต้องไปขนอีกคัน
ต้อง เอารถไป2 คัน
ไประยอง เอาไปรับที่ระยอง
เดี๋ยวนี้ก็สวย
ทำมาจากสวนเลย
มันกรอบนอกนุ่มในมันห่วงไส้อยู่
อืม
ต้องผ่าหลัง
ใช่
เอ้ยต้องผ่า ใช้ฝีมือหน่อย เหนื่อยอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่ไงพี่ไปสวนกันมาเนี่ย
ไปเก็บกันใช่ไหมคะ
จะไปไอ้นี่ก็ไม่กล้าไปตลาดไทยพวกไอยาลาวะเนี่ย
ไปแล้วก็เขาตัดให้
ไปที่สวน ออกเยอะนะคะเนี่ย
ดกมากนะสวนเนี้ยแล้วต้นเตี้ยๆแค่เนี้ยลูกเต็มต้นเลย
จับได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้นเตี้ยก็ออกลูกเต็มเลย พี่ลองดู YouTube เนี่ยที่ถ่ายวิดีโอเห็นอยู่ ตัวนี้ดกมากเลยอ่ะ
ลูกดกมากเลย
มีนกกระจิบมีก้านยาว
คุณแม่ถามว่าใส่ยาป่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ใส่นะคะ แต่เขาฉีดพวกแมลงอ่ะ
ฉีดแมลง
ที่สวนฉีดพวกแมลงกันแมลง
ยาพ่นเขาต้องมีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เคมีไอ้ใช้พวก
ยาพ่น
ยาพ่นแบบเป็นอะไรอ่ะ
ข้างหน้ามันติดแมลง เนี่ยรอเนี่ยจะขายหมดจะไปกัน <laughs> บึงแล้ว
<laughs> แล้วจะมาวันไหนครับ
ก็ไปประมาณ2 วัน รอตัดเสร็จแล้วก็ขวนกัน เย็นๆน่ะ
อืม
2 วันวันนี้เวลาอาทิตย์จันทร์อังคาร มาเช้าทีวันพุธเลยพี่
ธนาคาร พุธ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในป่ะคะเนี่ย ตอนเนี้ย
อันนี้ของน้องอายเขานะ
มี
เนื้อสวยอยู่จ้ะ
กรอบนอกนุ่มในจ้ะ
คอยดูให้เขาดูเนื้อหน่อย อ๋อใช่จำได้แล้วที่มาทำ YouTube อยู่ปีแล้ว
อืม <laughs>
เจ๊ดาวเมื่อวานขายตั้งกี่ร้อยโล600 โลเมื่อวาน
เจ๊ดาวเมื่อวาน600-700
อืม
โล
อ๋อ
หาไม่ไหวต้องข้ามไปช่วยกันแล้วอ่ะ
เป็นลมเลย
เจ๊ดาวลมกินเมื่อวานต้องข้ามไปช่วยของเราหมด
อืม
เราซื้อไปให้อีโล เราซื้อไปให้อีโล โอ้ยหนูกินคนเดียวก็ลูกนึงแล้ว
บอกที่ร้านได้นะ
จ้า
เอาไปแบ่งให้น้องด้วย
จ้า
ไม่บอกที่ร้านได้ครับ
ชื่อร้านดีมีจ้ะ
จะมาตั้งอยู่ตรงนี้ทุกวัน
อยู่ตรงนี้ทุกวันจ้ะนอกจากว่าไปสวนถึงไม่ได้มา
ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ
จ้า
ก่อนที่จะถึงตลาดปากคลองตลาดใหม่นะฮะถ้ามาจากแถว บางแคกาญจนาเนี่ยครับเส้นกาญจนาวิ่งเข้ามาสามแยกไฟฉายนะครับ นี่นะครับทุเรียนสวยๆอันนี้หมอนทองครับ คัดเกรด อย่าลืมนะครับ ผ่านไปผ่านมาร้านนี้ก็แวะได้นะครับ
ไม่แก่จัดเลยพี่
ครับผม
หนูว่าเขาสวน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูอีกหลายๆที่ครับถ้ามีเวลานะครับนะ ไปก่อนแล้วครับวันนี้ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
กับ ทุเรียนครับครับ
ขอบคุณค่ะ